เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที เสียงเพลงม้าฐานพรานดังเจ้เจ้าแว่วตามสายลมมาจากส่วนกำลังรบ ซึ่งตั้งอยู่ในอ้อมกอดของเขาภูหลวง ทำให้พวกเรากองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร และเพื่อนบ้านอีกหลายกองร้อย ขยับกายลุกออกจากที่นอนอันแสนจะอบอุ่น เพราะพวกเราทุกคนในค่ายรบปักธงชัยต่างรู้ว่า บัดนี้เช้าของวันใหม่ ได้ย่างกายเข้ามาเยือนอีกหนึ่งวัน เช้าตรู่ของวันนี้เป็นเช้าที่อากาศค่อนข้างดีเป็นพิเศษเพราะว่า มันเป็นเช้าที่เชื่อมต่อของสองฤดูกาล คือปลายฝนและต้นหนาว เมื่อฤดูฝนตบเท้าจากไป ฤดูหนาวก็ย่ำเท้าก้าวเข้ามาแทนที่ ยามเช้าของวันนี้ที่ค่ายฐานพรานปักธงชัย จึงอบอวลไปด้วยละอองฝนและไอหมอกที่ลอยอ้อยอิงวนเวียนไปมา เมื่อยามที่ต้องกระแสลมหนาวจากเขาภูหลวง สี่ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับท่านผู้ฟัง ที่กระผมอาสาสมัครฐานพรานนนท์นาวินใช้ชีวิตอยู่ในดงของนักรบดำ สังกัดฐานพรานค่ายปักธงชัย ในปีนั้นเท่าที่ผมจำได้ มีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องฐานพรานของผมหลายคน ลาออกไปประกอบอาชีพอื่น บางคนไปทำสวนไปทำนาไปทำไร่ บางคนไปเป็นยามหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อยู่ตามสถานที่ต่างๆในเมืองบางกอก และยังมีอีกมากมายหลายอาชีพที่ผมไม่ได้เอ่ยถึง และมีเพื่อนๆของผมอีกหลายคน ที่หันเหไปใช้ชีวิตที่สุ่มเสี่ยงตามที่พระพรหมท่านลิขิตไว้ นั่นก็คือ อาชีพมือปืนรับจ้าง เมื่อพรรคพวกเพื่อนพ้องกำลังพลคนเก่าจากไป ก็มีกำลังพลคนใหม่ก้าวเท้าเข้ามาแทนที่ มันไม่แตกต่างไปจากต้นไม้ใหญ่ที่สลัดใบเก่าทิ้ง เมื่อใบเก่าหลุดร่วงหล่นจากต้นไป ต้นไม้ใหญ่ก็ผลิตใบใหม่ ออกดอกออกผลขึ้นมาทดแทน มันเป็นสัจธรรมของมวลหมู่มนุษย์โลก ฉันใดก็ฉันนั้น ผู้บังคับบัญชานายทหาร หรือเจ้าหน้าที่โคงของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกรก็เช่นกัน ในมือถือเป้สนามสองเท้า ก้าวจากค่ายปักธงชัยไปเพราะจบภารกิจ เมื่อนายทหารคนเก่าจากไป นายทหารคนใหม่ก็ก้าวเท้าเข้ามาแทนที่เช่นกัน ปลายปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เชื่อมต่อกับต้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร ได้มีโอกาสต้อนรับนายทหารคนใหม่ถึงสี่ท่าน และทั้งสี่ท่านนั้น ผมมีความจำเป็นที่ต้องแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้รู้จัก เพราะว่าท่านเหล่านั้น มีบทบาทที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในสมรภูมิรบที่เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก ท่านแรกคือ จ่าสิบเอกผวนยี่จีน นายทหารสูงวัยท่านนี้เดินทางมาจากกรมรบพิเศษที่ห้า อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเดินทางมาค่อนข้างไกลเกือบพันกิโล คือจากภาคเหนือสุดสู่ภาคอีสานตอนใต้สุด มาดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร แทนจ่าสิบเอกเชิดชัยรมรัตน์ที่จบภารกิจเก้าจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า ไปเมื่อปลายปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นายทหารท่านต่อมาคือจ่าสิบเอกเทพบุตรมนทสิทธิ์ นายทหารท่านนี้เดินทางมาจากค่ายอดิศร ค่ายทหารม้า อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี มาทำหน้าที่รองผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร แทนจ่าสิบเอกธนาคมเปี่ยมกระดาษที่จบชีวิตลงในสมรภูมิรบ ด้านอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อกลางปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นายทหารท่านที่สามที่ผมอยากแนะนำคือท่านจ่าสิบเอกสิริชัยกิจมุต นายทหารชั้นประทวนท่านนี้ เดินทางมาจากกองพันจู่โจม ตำบลโคกกระเทียมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มาดำรงตำแหน่งนายทหารฝ่ายยุทธการของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร ส่วนในสิบอีกท่านหนึ่งคือสิบเอกจรัญผลกล่ำ มาดำรงตำแหน่งนายสิบฝ่ายสื่อสารของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ฟังเดินทางเข้าสู่สมรภูมินรกที่เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก ผมขออนุญาตพาท่านผู้ฟังไปทำความรู้จักกับนายทหารอีกสี่ท่าน เพราะนายทหารทั้งสี่ท่านคือผู้บังคับบัญชาระดับสูง ระดับปฏิบัติการของการสู้รบที่เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก นายทหารผู้ใหญ่ท่านแรกคือพันเอกพิเศษวันชัยอัมพุนันท์หรือพ่อโป้ บิดาแห่งฐานพรานค่ายปักธงชัยนั่นเอง ซึ่งในขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าชุดควบคุมและประสานงานโครงการ ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัย และท่านต่อมาคือจ่าสิบเอกดำริจรดล อดีตผู้บังคับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร ซึ่งจ่าสิบเอกดำริจรดลผู้นี้ไต่เต้าก้าวมาจากนักเรียนนายสิบ ท่านรับราชการประจำอยู่ที่กรมทหารขนส่งกรุงเทพมหานคร แต่ด้วยความพิสมัยในการใช้ชีวิตท่ามกลางเสียงปืนและเสียงระเบิด ท่านจึงขอย้ายตนเองไปช่วยราชการทหารพรานอยู่ที่ค่ายปักธงชัยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา และท่านก็ได้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของทหารพรานค่ายปักธงชัยอย่างเต็มภาคภูมิ เพราะท่านนั้นเป็นผู้กล้าท้ารบคือได้พาพวกเรากำลังพลของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร ออกกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในหลายพื้นที่ ตั้งแต่ ยุทธการเขาค้อน้ำหนาวหนองแม่นาจังหวัดเพชรบูรณ์และนาแห้วนาง่วจังหวัดเลย ยุทธการใต้ร่มเย็นที่ สิบห้า ปราบปรามผู้มีอิทธิพลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผลักดันปราบปรามกองกำลังต่างชาติที่ช่องพระบาลัยตำบลสำโรงเกียรติอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ และปราบปรามผลักดันกองกำลังทหารเวียดนามที่เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบกเป็นต้น จากการที่จ่าสิบเอกดำริจรดลท่านนี้ได้ทุ่มเททั้งแรงใจแรงกายและมันสมอง เข้าทำการปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และกองกำลังต่างชาติให้หมดไปจากแผ่นดินไทยในครั้งนั้น จึงทำให้ท่านได้รับการโปรดเกล้าเลื่อนชั้นยศให้เป็นนายทหาร ในสมรภูมินรกที่ช่องบกครั้งนั้น จ่าสิบเอกดำริจรดล เป็นหัวหน้าส่วนแยกที่ สิบหก หน่วยเฉพาะกิจพรานดง และท่านต่อมา ผมนนท์นาวินขอแนะนำคือจ่าสิบเอกบรรจงช้างมาศอดีตผู้บังคับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าสี่เจ็ด พระเอกาทศรส จ่าสิบเอกบรรจงช้างมาศผู้นี้มีเรื่องราววีรกรรมกล้าท้านรกมากมายหลายสมรภูมิรบ เพราะท่านได้พาผู้ใต้บังคับบัญชาบุกป่าลุยเขาเข้าตีข้าศึกมาแล้วทั่วประเทศ จากการที่ท่านเป็นนายทหารฝีมือดีในการสู้รบ จากชั้นยศจ่าสิบเอกจึงได้เลื่อนชั้นเป็นนายทหารในเวลาต่อมา ในสมรภูมินรกที่ช่องบกครั้งนั้น ท่านได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าส่วนแยกที่ สิบเจ็ด หน่วยเฉพาะกิจพลานภูหลวงครับ และนายทหารอีกหนึ่งท่านที่ผมจะลืมไม่ได้โดยเด็ดขาดก็คือจ่าสิบเอกทรงศักดิ์จันทร์ทรงแก้ว อดีตผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหนึ่งศูนย์ สิงห์พยอง และอดีตหัวหน้าส่วนแยกที่ สิบหก หน่วยเฉพาะกิจพรานดง จ่าสิบเอกทรงศักดิ์ท่านนี้ผ่านสมรภูมิรบมาแล้วอย่างโชคโชน ทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศ วีรกรรมการสู้รบนอกประเทศของท่านก็คือสงครามในลาวและสงครามเวียดนาม ผลจากวีรกรรมการสู้รบภายนอกประเทศของท่านจะเป็นเช่นไรนั้น ขอให้ท่านผู้ฟังอดใจรอสักนิด เพราะว่าผมกำลังขอร้องให้ท่านปั่นต้นฉบับให้ผมอยู่ ส่วนการรบภายในประเทศ มีหลากหลายสมรภูมิที่จ่าสิบเอกทรงศักดิ์จันทร์สงแก้วท่านนี้ ได้นำกำลังเข้าร่วมรบเช่น ในสมรภูมิเขาค้อบ้านหินแตก เขาช่องช้าง ทุ่งสงนาสาร บ้านนาเดิม และปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และในการรบในยุทธการ ดี แปด ดี เก้า เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบกนั้น ท่านเป็นอีกผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เมื่อแนะนำคณะนายทหารผู้มีบทบาทในการรบที่เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบกแล้ว ผมจะพาท่านผู้ฟังย้อนลัดตัดตอนกลับไปที่การผจญภัยของพวกเรากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกรต่อเลยครับ ผมจำได้ว่า พวกเราเดินทางออกจากค่ายปักธงชัย ราวไปเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยได้เดินทางมาลงรถที่บก.พรานภูหลวงส่วนแยกที่ สิบหก ซึ่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนสูง ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี โดยเบื้องต้นพวกเราได้พักผ่อนหลับนอนอยู่ที่บก.พรานภูหลวง ส่วนแยกที่ สิบหก หนึ่งคืน ซึ่งการพักผ่อนหลับนอนก็ไม่แตกต่างจากสมรภูมิอื่นๆสักเท่าใด คือนอนกลางดินกินกลางป่า ส่วนอาหารของพวกเรานั้น ใครมีอะไรก็นำออกมาแบ่งปันกันกินตามอัตภาพ เมื่อกินข้าวปลาอาหารเป็นที่เรียบร้อย ดวงตะวันในยามนั้นก็ได้เลือนหายไปจากท้องฟ้าแล้ว เมื่อความมืดเข้ามาเยือน พวกเราทุกคนจึงได้นำเปลสนามออกมาผูกนอนตามต้นไม้ สูงบ้างต่ำบ้างไม่ว่ากัน คือใครชอบแบบไหนก็เชิญตามสบาย แต่สิ่งที่พวกเราละเลยไม่ได้นั่นคือการจัดเวรยาม จะอยู่ในป่าหน้าแนวชายแดนหรือที่ตั้งปกติ พวกเราทหารพรานจะต้องเข้าเวรยามทุกครั้งหลีกเลี่ยงละเลยไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะพวกเราทหารพรานรู้อยู่เต็มอกว่าความประมาทคือที่มาของความตาย ด้วยความที่พวกเรายังไม่อยากตายนั่นเอง จึงทำให้กำลังพลทหารพรานทุกนายต้องเข้าเวรและไม่หลับเวร แต่จะว่าไปแล้วก็มีเช่นกันที่กำลังพลหลับเวรในที่ตั้งปกติ และในสนามรบ แต่ทุกครั้งที่หลับเวรมันผู้นั้นจะถูกทำโทษสถานหนักจากผู้บังคับกองร้อย เพราะทุกคืนในยามที่พวกเราหลับนอนพักผ่อนเอาแรงไว้สู้กับหมู่ไพรีในวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่โครงหรือผู้บังคับกองร้อย รองผู้บังคับกองร้อยจะสุ่มตรวจเวรยามเป็นครั้งคราว เมื่อตรวจพบว่ากำลังพลคนใดหลับเวรยาม เช้าวันรุ่งขึ้นมันผู้นั้นจะต้องเจอดีคือถูกทำโทษ การทำโทษทหารพรานในที่ตั้งปกตินั้นทำได้เต็มที่ เพราะในมือของทหารพรานไม่มีอาวุธ แต่ในสนามรบนั้นเจ้าหน้าที่โครงหรือนายทหารผู้บังคับกองร้อย หรือรองผู้บังคับกองร้อยก็ต้องคิดให้หนัก เพราะว่า กำลังพลทหารพรานมีอาวุธปืนอยู่ในมือ คือต่างคนต่างมีอาวุธปืนอยู่ในมือ ด้วยเหตุที่ว่าต่างคนต่างมีอาวุธปืนอยู่ในมือนี่เอง จึงทำให้การลงโทษทหารพรานที่หลับเวรยามในสนามรบนั้นค่อนข้างลำบาก แต่ถึงแม้ว่าจะลำบากอย่างไร ผู้ที่มีหน้าที่ควบคุมหน่วยก็ต้องหาวิธีกำลาบและปราบทหารเกเรกลุ่มนี้จนได้ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา มันเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะทหารพรานนั้น มีที่มาต่างกันตามที่ผมบอกกับท่าน ในหลายครั้งหลายครา แต่สุดท้ายมันจะลงเอยอย่างไรนั้นผมจะสอดแทรกให้ท่านได้ติดตามในเนื้อหาและเรื่องราวตอนถัดไปแต่ตอนนี้กลับไปที่การพักผ่อนหลับนอนของพวกเราก่อนครับ การพักผ่อนหลับนอนของพวกเราที่บก.ของหน่วยเฉพาะกิจพรานภูหลวงในคืนนั้น มีเพื่อนๆของผมหลายคนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเดินวนเวียนไปมาจนผมสังเกตเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเจ้าเดชสามหลัง หรืออาสาสมัครทหารพรานเดชเกตสันเทียเพื่อนรักร่วมรุ่น จากสมรภูมินรกตาพญา เจ้าเดชสามหลังมันเดินวนเวียนไปมาในความมืดหลายรอบ จนผมอดรนทนไม่ไหวจึงถามมันตรงๆไปว่าเฮ้ยไอเดชกูถามมึงจริงๆเถอะว่าเพื่อน มึงกำลังคิดอะไรกูเห็นมึงเดินวนไปเวียนมาหลายครั้งแล้วนะเว้ย เฮ้ยนนท์ มึงฟังกูนะเพื่อน กูคิดว่าการเข้าสู่สนามรบของพวกเราในครั้งนี้มันผิดแผกและแตกต่างกว่าการเข้าสนามรบทุกครั้งที่ผ่านมา ผิดอย่างไรวะเดช กูไม่เข้าใจสิ่งที่มึงพูดสักเท่าใด ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกและภาคตะวันตกพวกเราไปเหยียบและย่ำมาแล้วทั้งสิ้น แล้วมึงยังจะกลัวสิ่งใดอีกวะ ผมจ้องหน้าถามเพื่อนคู่หูตรงๆแบบไม่ต้องคิด ที่กูกลัวและกังวลคือการรบในครั้งนี้มันจะเป็นการรบที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ย่อมมีกำลังพลสูญเสียบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ไอเดชหลุดคำพูดออกจากปากส่วนสายตาของมันนั้นเหม่อลอยมองฝ่าความมืดไปยังขุนเขาน้อยใหญ่ที่ยืนทะมึนอยู่ด้านหน้าคือพรมแดนไทยกัมพูชา เดช มึงฟังกูนะเพื่อน การรบครั้งนี้ถึงแม้ว่ามันจะยิ่งใหญ่สักปานใดกูก็ไม่กลัว หากกูจะต้องตายในสมรภูมิรบในครั้งนี้กูก็พร้อมที่จะตาย เพราะอะไรมึงรู้ไหม กูไม่รู้เว้ย เดชสามหลังตอบสั้นๆพร้อมกับหันหน้ามาจ้องมองผมในความมืด เพราะว่าที่บ้านกูอดอยากยากแค้นแสนสาหัส หากกูจะต้องตายไปสักคน พ่อกับแม่ของกูอาจจะได้เงินจากทางราชการก้อนหนึ่งเพื่อเป็นค่าทำศพและก็คงมีเงินเหลือไปจุนเจือครอบครัวกูบ้าง ผมหลุดคำพูดที่อัดอั้นตันใจออกจากปากซึ่งคำพูดที่หลุดออกจากปากของผมในค่ำคืนนั้นผมพูดเรื่องจริงเพราะที่บ้านของผมนั้นอดอยากยากแค้นแสนสาหัสถ้าใครผู้ใดไม่ได้มาเป็นผมคงไม่รู้ การศึกษาของผมนั้นจบเพียงป สี่ ผมเคยฝันไว้ว่า อยากเรียนสูงๆเพื่อที่จะได้งานดีๆทำเหมือนกับผู้คนอีกจำนวนมากที่มีโอกาสในสังคม แต่ผมไม่สามารถทำให้ฝันของผมเป็นจริงได้ เพราะว่าผมไม่มีโอกาสในสังคม และมีความจนเป็นอุปสรรคขวางกั้นอนาคต ด้วยเหตุนี้เองผมจึงได้หลุดคำพูดเช่นนั้นออกจากปาก และผมคิดว่า คงไม่มีเพียงผมเท่านั้นที่ขาดโอกาสในสังคม คงมีเพื่อนๆของผมอีกหลายคนเช่นกันที่ขาดโอกาสในสังคม แต่เมื่อขาดโอกาสแล้ว ผมก็พยายามแสวงหาโอกาสมาเป็นของตนเองให้ได้ คือสมัครเข้ามาเป็นทหารพราน ผมคิดว่าเผื่อบางทีความเป็นอยู่ของผมและครอบครัวน่าจะดีขึ้น แต่ความเป็นอยู่ของครอบครัวผมจะเป็นไปตามที่ผมคิดไว้หรือไม่ ท่านต้องติดตามในตอนต่อไป ค่ำคืนนั้นกว่าที่ผมกับเดชสามหลัง เดินตายจากบ้านสามหลังตำบลโคกเรืองลมอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิจะหลับตาลงได้ เวลาก็ปาเข้าไปเกือบสองยามเศษ แต่ในขณะที่ผมกับเดชสามหลังรวมทั้งพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกรกำลังหลับไหลจู่ๆก็มีเสียงปืนกลอากาศดังขึ้นสองชุด ผมตกใจสะดุ้งตื่นทิ้งตัวลงจากเปสนามกิ้งเข้าหาโคนไม้ใหญ่ต้นหนึ่งใจเต้นดังโคมโคมโคมอยู่ในอกทหารเวียดนามมันกล้าบุกเข้ามาถึงที่นี่เชียวรู้วะ ผมคิดในใจสองตาสอดใส่มองหาที่มาของเสียงปืนแต่ทุกอย่างเงียบกริบเหมือนว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาก่อน ในขณะที่ผมกำลังมึนงงมีเสียงตะโกนขึ้นจากใจกลางกองร้อยว่า เฮ้ยใครยิงปืนวะ ผมครับ เวียนชุดหนึ่งครับผู้กองผมได้ยินเสียงผิดปกติด้านหน้าแนวรบเลยยิงข่มขวัญครับ มีเสียงตอบกลับมาจากหน้าแนวด้านทิศตะวันตก ใครวะมันจะบังอาจลุกคืบเข้ามาลึกขนาดนี้ ผู้บังคับกองร้อยจ่าสิบเอกผวนยี่จีนตะโกนถามซ้ำด้วยความสงสัยพร้อมทั้งเคลื่อนที่ตามยุทธวิธีทางทหารเข้ามาที่เจ้าของเสียง มีเสียงผิดปกติด้านใดวะพยนต์ มีเสียงเน่อถามแทรกขึ้นมาในความมืดจากปากของพี่ยงหรือ อาสาสมัครทหารพรานประยงมาศวงศ์พยัคฆ์ร้ายจากจังหวัดสุพรรณบุรี ตรงจุดนั้นครับพี่ พยนต์พูดพร้อมกับชี้มือไปยังจุดต้นเหตุที่ทำให้สงสัย ในขณะนั้นกำลังพลหลายคนได้เคลื่อนกำลังเข้ามายังจุดต้องสงสัยเมื่อมาถึงฐานพรานทุกนายก็นอนราบอยู่กับพื้นอาวุธปืนอากาศจ้องออกไปที่หน้าแนวรบ ส่วนชุดจู่โจมที่สี่หัวหน้าชุดคือพี่ศรีหรืออาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุสั่งให้ระวังป้องกันอยู่ที่จุดเดิมไม่ต้องเคลื่อนกำลังไปยังจุดที่มีปัญหาเพราะหัวหน้าศรีเสือพรานเก่าคิดว่าถ้าเคลื่อนกำลังไปยังจุดต้องสงสัยทั้งหมดเกิดพวกทหารเวียดนามเฮงสำลินมันโจมตีตลบหลัง แล้วพวกเราจะลำบากด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้กำลังพลของพวกเราส่วนหนึ่งไม่ยอมเคลื่อนกำลังไปยังหน้าแนวป้องกันของชุดปฏิบัติการจู่โจมที่หนึ่ง พวกเราเตรียมพร้อมรับสถานการณ์อยู่จนเวลาหกโมงเช้า ก็ไม่ปรากฏว่ามีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นมีเพียงการตื่นเต้นเล็กๆจากเสียงปืนของพยนต์ศิริลาวันทหารพรานน้องใหม่ ก่อนที่ผมจะเดินทางต่อผมขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักกับ อาสาสมัครทหารพรานน้องใหม่สองคนคนแรกมันชื่ออาสาสมัครทหารพรานลือกันลิศแต่ผมเรียกมันว่าไอ้ลือ เจ้าลือเป็นเด็กหนุ่มจากจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมอุดมการณ์กับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกรเมื่อปลายปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดที่ผ่านมา ส่วนอีกคนหนึ่งมันชื่อเล่นว่าบอย มีชื่อจริงตามบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านว่าพยนต์สิริลาวัน เจ้าหมอนี่มีถิ่นกำเนิดเกิดจากภาคเหนือของแผ่นดินไทยคือจังหวัดแพร่ เข้าร่วมอุดมการณ์กับพวกเราเมื่อปลายปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเช่นกัน สาเหตุที่ผมต้องแนะนำน้องทั้งสองให้ท่านได้รู้จักก็เพราะว่า ผมให้น้องทั้งสองเป็นพระเอกร่วมกับเดชสามหลังเพราะพวกเขาทั้งสามคนมีวีรกรรมกล้าท้านรกที่ควรยกย่องและจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติไทย แต่วีรกรรมของพวกเขาทั้งสามจะเป็นอย่างไรนั้นผมขอให้ท่านติดตามในตอนต่อไปอย่าได้กระพริบตาเด็ดขาด